ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาทำรีวิวรถไฟคริสต์มาส มาดูกัน นี่ เดี๋ยวตัดก่อน แล้ว นี่นะ อันแรกออกมาก็จะเป็นอันนี้ เป็นน้ำปลูกนะ เทเอาดีกว่า ง่ายกว่าด้วย ต่างปลูกนะคะ แล้วก็จะมี ต้น โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย ขอตั้งกล้องหน่อยไม่งั้น ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม อันนี้จะเป็นตัว เสียบนะ อันนี้เราก็จะมา เราเริ่มจากตัวนี้นะที่มันแบบ ข้างบนมันเหลี่ยมๆก็เอามาต่อกันแบบนี้ เนี่ยลงไป รอแป๊บนึงนะ มาต่อกันเลยนี่มาดูที่ตัวกระถางนะ นี่เห็นไหมมันจะมีตรงเนี้ย ให้เอาตรงนี้นะ ตรงเนี้ย ลงไปตรงนี้ จะมาต่อกัน วิธีทำไม่ง่ายไม่ใช่ไม่ยากเลยไม่ยาก แล้วก็เอาข้างๆเสียบมา ใช่ไหมแล้วก็ใช้ไปข้างนึง ใช่ จริงๆด้วย อันนี้จริงก็เสร็จแล้วนะรอเล่นยังไม่ติด นี่เป็นไง สวยกว่าครั้งที่แล้วอีก แล้วถ่ายแล้วมันไม่ได้ โอ้ใช่เอ้าหลุดเลย โทษที ต่อใหม่ต่อใหม่เอ้า วันนี้มันสวยนะ นี่มาแล้ว อ่ะมาตรงที่น้ำยาปลูกกัน เดี๋ยวเราตัดแค่แบบเป็นรูเล็กๆพอนะ เดี๋ยวมันหกอะ เอาให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้แต่ไม่เล็กถึงขนาดตัดแบบเทไม่ออกเอาแบบ นี่แบบนี้ประมาณ ทาดา อ่ะเสร็จแล้ว รีวิววันนี้ก็ยังไม่จบนะ นี่เดี๋ยวให้ดู เป็นไง ยาก นี่ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะคะก็จะเป็นการแบบ มันขึ้นแล้วนะค่ะคลิปนี้ก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ